ดังบ๊อบเลยพี่น้องเลย
เปิดแล้วพี่น้องเปิดแล้ว
ฮะ
เปิดแล้วนี่ ข้างในมีอะไรเห็นปะ
มีแต่กระดาษแล้วนั่น
มีแต่กระดาษ
สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้เวลาเปิดผอบกันแล้วนะครับผม นะครับที่แรกปู่บอกว่าให้เปิด6 โมงเช้า9 นาทีนะครับปู่ขยับเวลาเด้อ FC ทุกคนทุกท่าน ทุกคนคงจะรอกันอยู่นะครับเนาะนะครับปู่ให้ เลื่อนเปิด8 โมงเช้า9 นาทีนะครับ FC ทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวมาเปิดกันนะครับ ผอบนะครับว่าจะมีโชคตัวไหนกันนะครับในวันที่ 1 กันยายน 2567 นะครับสำหรับ เลขผอบ ปู่สถานธรรมนะครับ ที่แรกปู่ให้เปิด6 โมงเช้า9 นาทีนะครับเลื่อนมาเป็น8 โมงเช้า9 นาทีนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ นะครับผม บ่าวอีสานสวัสดี FC เนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกกล้องทุกตัวก่อน
ทุกกล้องทุกตัวทุกช่องนะครับตั้งไส้ไล่อยู่นะครับพี่น้อง
<laughs> ทุกช่อง เพราะว่าเพิ่นก็รอคือกันเนาะ
ครับพี่น้องเพิ่งกระทาอยู่
ตอนนี้ก็
นะครับ
8 โมง
เวลา8 โมงเลยเด้อพี่น้อง8โมงน้อยๆแล้ว
8 โมงพอดีเนาะ
นะครับผมสำหรับแนวทางพระอบนี่เป็นครั้งแรกเนาะที่ปูให้
แมน
นะครับหลังจากที่เพิ่นให้ซองรวยรวยรวยหรือว่าซองหาหมื่นก็ดับไปแล้ว
ครับ
ปิดตำนานไปแล้วซองมีแต่เลือกซองรวยๆ มือนี่นะครับก็เป็นพระอบครับเนาะที่ปูให้มา
พระอบรวยรวยรวยคือกัน
พระอบก็รวยรวยรวยนะครับพี่น้องจากที่รวยตัวใดเป็นใดจังใดก็ คอยเบิ่งพร้อมกันเนาะครับพี่น้องว่าอยู่ในนี่สิมีตัวใดเนี่ย ยังพอมี พ้นหูจากคนนะครับผูกสายสิญจน์ไว้อย่างดีนะครับพี่น้องนี่
ซองนี่ต้องรออีก3 เดือนนะพี่น้อง เที่ยวนี้ปูได้ให้พออบมาก่อนแต่ว่า ซองนี่รออีก3 เดือนน่าจะเป็นเดือนธันวาเนาะ
3 เดือน อันยกขึ้นมึงเนี่ย
น่าจะประมาณเดือนธันวาแต่ผอบนี่ ของเดือนนี้นะครับ
ปันนั่นบ่ เดือนนี้เดือนหนึ่ง
ก็
เดือนสิงหา
3 เดือนเนี่ย
แล้วก็ไปตุลาพฤศจิกา
3 เดือน
ธันวาพอดี 1 ธันวา
ธันวาเหรอ ประมาณงวดวันที่1 ธันวา
มา1 ธันวาเด้อพี่น้องพบพ้อกัน
พี่น้องก็ต้องรอไอ้ ซองเนาะ
ครับสองรวยๆ
ซองรวยๆ สำหรับงวดวันที่1กันยายนนะครับ เปิดผอบไปก่อนปูให้มา2ผอบ
สองผอบ
นี่2ผอบเปิดไปก่อน
มันคือมีมันคือมีอันน้อยอันใหญ่เถอะ
ฮะ อันนี้อันใหญ่ อันนี้อันน้อย
อันน้อยเถอะ
บ่ซ้ำกันเด้อนี่
อบประซ้ำกัน
ปูเอา สายสิญจน์เนาะ
ครับ
ฝ่ายผูกไว้อย่างดีเลยนี่ เดี๋ยวจะเปิด ให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นจะว่าลีลาอีกละ <laughs> มันลีลาจังไม่เปิดสักทีหรือว่าบ่ฮู้เด้อครับตอนนี้ว่าผอบอันใหญ่อันน้อยหมายถึงอันใดเปิดอะไรก่อน
ครับ ฮะ
เปิดอันไหนก่อน
เปิดอันน้อยแล้ว
ผอบหน่อยก่อนบ่
เปิดอันน้อยสิ
หน่อยก่อนแล้ว
ครับเปิดอันน้อย
อันใหญ่วางไว้ก่อนเนาะ
อันน้อยวางไว้ก่อนเปิดแล้วบ่
เอา
ตอนนี้8:05
เตี้ยเอา
ครับ
พี่น้องสิบ่ให้บ่ <laughs>
เปิดไปเว้าไปก็สิพอดีละมั้ง
อีก4 นาทีเนาะ
เออ
ตัวพี่น้องสิได้เบิ่งอีกเพราะว่าเฮาถ่ายแล้วเฮาก็ต้องไป ตัดต่อลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกก็สิบ่ได้ตรงเวลาที่เปิดเนาะ
ครับ ครับ
โอ้
เอา ดังบ๊อบเลยพี่น้องเลย
เปิดแล้วพี่น้องเปิดแล้วเปิดแล้วนี่
ฮะ
ข้างในมีอะไรเห็นปะ
มีแต่กระดาษแล้วนั่น
กระดาษไหนโอ้เอาวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยว
เงินตัวนั้นเงินละมา สิมีตัวใดกับพี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะครับพี่ขอพิจารณาเอา ปู่ก็บอกแล้วนะครับเนาะ
โอ้
เป็นจังไดสาธุเอา
โตบักยังไงบ่ได้เขียนให้พี่น้องเบิ่งไหมหรอก
ฮะ
โตบักยังไงบ่ได้เขียนให้พี่น้องเบิ่งไหมเลย
บ่
แอน
แอน
อย่าลีลา
เอาพึบเลยไหมเอาเฮ็ดยังไงพึบเลยไหม
เบิ่งยังสี่ก่อนเนี่ย
เอาใส่
นี่
เอามันก็มี6กับ69ที่นั่น
นี่
เอา
<laughs> เดี๋ยวจะให้เบิ่งเต็มๆบัดนี้
คือ เอาเฮ็ดเอาไรไหมเอามันไรไหมเบิ่ง
เอาไรไหม
บ่เฮ็ดเมื่อกี้คือถือกระท่าเลย
เนี่ย
นั่น
เนี่ย
ใส่
นี่ นี่ยังเนี่ยมือบังบ่
6
หกยัง
6 9
เก้า
จับคู่ไหม
เอาพลิกข้างมาไม่เรื่อง
พลิกขางมันว่าเป็นหกป่ะนี่
เอาเป็นยังไงเนี่ย
นี่ ห้ายังเนี่ย
เป็นหา
เอาก็เป็นหา70ซั่นเอาให้ดีๆเบิ่งแน่น่ะ
เฮ็ดดีๆ
ให้ดีๆ
เบิ่งเต็มๆ
เบิ่งเตรียมให้มันถูกต้อง บับนั่นเอาพี่น้อง นี่พี่ขอเด้อ
งวดวันที่1 กันยายน
ครับ
น่าจะเป็น2 ตัวเนาะอันนี้เนาะ
น่าจะเป็น2ตัวนะ
2 ตัวล่าง
พี่น้องก็กลับหัวนำเด้อ
เอา
6กับ9ตัวเดียวกัน
ผู้เพิ่นลงทุนเพิ่นก็สิฮู้อยู่ละมั้ง 6 กับ
อัน
9
ขึ้นใต้ขึ้นเทิงนำเด้อพี่น้องเด้อก็จะซื้อเครื่องงวดที่ผ่านมานะครับซื้อ
งวด
งวด67บางหันเนาะ
ซองรวยรวยรวยนะ
ซื้อแต่ข้างล่างพันนะโอ้ย
ซื้อได้ข้างล่างก็บ่ถือซ้ำ
ครับ
เนาะอ่ะโอเคเนาะ
ครับ
อันนี้ 6 5นี่จังได๋นี่ จับคู่ได้บ่นี่
6 บ่จับแล้วก็ซ้ำนั่นแล้ว
65แล้วก็69แล้วก็70นี่บ่
ก็สิแม่นซ้ำนั่นตัว
ซ้อนนั่นแหล้ว
บ่แม่นอันนี้วิ่ง
มี 3หางบ่น่าจะวิ่งนะ
เดี๋ยว
ครับ
เอาพี่น้องไปพิจารณาเอาเดี๋ยว
ครับ ใส่ไปขึ้น
ใส่ไปขึ้นก่อนโอ้ปูเราพับอย่างดีมือนั้นเรานั่งเขียน
นั่งเขียน
มือเขาไป คุยเรื่องซองเนาะปู่บอกว่าอ้าว
แต่
ปิดไปขึ้นแล้วพี่น้องอันน้อย
ว่าปู่ให้เปิดเวลา8 โมงเช้า9 นาทีให้พี่น้องจำคำนี้นำเด้อ
อย่าลืม
ครับ
เที่ยว
เฮาบ่ได้เขียนเด้บ่ได้เขียนบ่ได้เขียนไว้เฮาบ่ได้เขียนเพิ่มหรอก
บ่เที่ยวเปิดซองเมื่อกี้เราก็บอกให้เปิด6 โมงเย็น
7 นาที
7 นาทีออก67พี่น้อง
เออ
แต่ว่านั่นปู่เขียนมาให้พร้อมเด้
ครับที่แรกว่าเราเปิด6
67
โมงเช้า9 นาทีเนาะ
ต่อไปโอบไง
อ่ะ อันนี้อันใหญ่เด้อ
นี่อันไหน
อันน้อยเปิดไปแล้วนะครับ
อันนี้อันไหน
อันนี้อันใหญ่อันใหญ่ โอ้ย่างเนี่ย
เอา
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ปั๊บมาพี่น้องเอาลุ้น
มา เปิดแล้วครับนี่ฝา บ่แม่นธรรมดาเลยมียันผม
มียันพร้อมดิ
มียันผม
มา
พระอบ
บัดนี้สิเป็น3ตัวดีเนาะ
เอ้ยสั่น
สั้นดิ
<laughs> เดี๋ยว เปิดแล้ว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 พี่น้องรอลุ้นรอลุ
เอาลุ้นลุ้นเบิบ
้น โอ้ยนี่เขาเขียนตัวน้อยแต่น้อยบาทโอ้บ่น้อยดอกบ่น้อย
เบิบ หน่อย หน่อยบ่
บ่น้อยโอ้
เอาอย่าเบิ่งแต่เจ้าของให้คนอื่นมาเบิ่งนำนี่
เดี๋ยวพี่น้องสิได้
ติ
ย่านพี่น้องบ่ได้
เนี่ย
เอาพี่น้องได้เบิ่งคือเก่าล่ะ
เอา
อดทนรอจักน้อยหนึ่งเนาะ อ่ะ
อีหยังนี่
ไม่หยังอ่านให้ฟังหน่อย
775ตัวบักใหญ่เลย
498
ข้างล่างตัวน้อย 498 498
เลขไง
498
498กับ8:09 น.นี่เด้เนี่ย
นั่นบ่
นี่เด้
อ๋อ
เกี่ยวกันบ่
น่าจะเกี่ยวอยู่เนาะ
เขาก็ต้องเขียนเพิ่มดอกก็สั่นเอา
บ่มีเน้นตัวใดเด้อครับพี่น้อง
บ่ฮู้เด้อปู่ให้มาสิอันนี้เป็นผอบอันใหญ่
ครับ
อันใหญ่
บ่ ให้เน้นตัวใดเฮาบ่เน้นตัวใดเนาะ
อันใหญ่
เพิ่นเขียนให้ซ้ำนี้เฮาก็ซ้ำนี้ล่ะ ให้พี่น้องไปตัดเอาเอง ให้ไปตัดเอาเองนะครับ
ตัดเอาเอง
775กับ498นะครับสำหรับเลขพระอบปู่สถานธรรม
อ่ะ เดี๋ยว
พี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเด้อนะครับ
โอ้เปิดอีกรอบคนเด้อ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เอา อันน้อยกับอันใหญ่มาใส่กันดูก่อน
ครับ อย่าลืมนะครับ 8 โมงเช้า9
น
นาที
ี่อันน้อย นี่อันน้อย
นี่อันน้อย อันใหญ่
อันนี้อันใหญ่
ครบแล้ว
อันนี้พระอบใหญ่อันนี้พระอบเล็ก
เดี๋ยว
มีสองอันเด้อปู่ให้มา
นิ่งๆนิ่งๆให้ผมประกาศเพิ่นฟังก่อน
อันนี้ ประกาศ
3ตัวนะครับ775แล้วก็มีอยู่ข้างใต้นั่น498ส่วนฝั่งนี้มี65 69กับ70พี่น้อง เอาไปพิเคราะห์พิจารณาหยิบจับกับสลากกินแบ่งในงวดวันที่1 กันยายน 2567นะครับเอาพี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณาเอานะครับมักชอบก็จัดเด้อ
เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่ปู่ให้
ครับผม
ปกติปู่ จะใส่ซองให้เนาะแต่ว่าซองนี่
ครับผม
ตามกติกา3 เดือนครั้ง
3 เดือนครั้ง
อันนี้ก็ได้พระอบก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องงวดนี้
ครับผม
เอางวดต่อไปจะปู่สิให้หรือบ่ให้ก็คอยรอติดตามอีกเทื่อนึง
ครับ
ส่วน งวดวันที่1 กันยายน 2567นี้ปู่ให้เป็นผอบมาเนาะมักชอบจงคอยเอาเด้อพี่น้อง
ครับผม
เป็นแนวทางนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอันนี้ปิดไว้คือเก่าเนาะ ปิดไว้คือเก่า เดี๋ยวโจรสิมาปล้น <laughs>
<laughs> ครับผมมาปวด
เดี๋ยวโจรสิมาปล้นไปเปิดกลางทางบ่ได้นี่ต้องมาเปิดที่บ้านนี่ครับ
เอาโอเคครับผม